ก่อนนอนทำใจให้ว่างแล้วค่อยหลับ เพื่อเตรียมใจของเราให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริงกับหัวข้อ ก่อนนอนทำใจให้ว่างแล้วค่อยหลับ ในแต่ละวันที่ผ่านไปชีวิตของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์ความคิดความรู้สึกต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเมื่อถึงเวลาที่เราควรจะได้พักผ่อนคือช่วงเวลาก่อนนอนหลายคนกลับพบว่าจิตใจยังคงวุ่นวายยังคงคิดวงเวียนอยู่กับเรื่องราวที่ผ่านมาคิดถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ทำหรือกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงความคิดเหล่านี้เองที่ทำให้เรานอนไม่หลับหรือหลับไปอย่างไม่สบายใจตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สดชื่น ทำไมใจไม่ว่างก่อนนอน สาเหตุที่ทำให้ใจเราไม่ว่างก่อนนอนมักจะมาจาก 1. การสะสมของข้อมูลและอารมณ์ตลอดวันเราได้รับข้อมูลมากมายจากสื่อต่างๆจากผู้คนรอบข้างและมีอารมณ์หลากหลายเกิดขึ้นทั้งสุขทุกข์โกรธกังวลสิ่งเหล่านี้ถูกเก็บสะสมไว้ในใจ 2. การยึดติดกับอดีตและอนาคตจิตใจมักจะติดอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในวันนี้หรือกังวลถึงสิ่งที่ต้องเผชิญในวันพรุ่งนี้ทำให้ไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้ 3. การขาดสติในการปล่อยวางเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเก็บเรื่องราวเหล่านั้นไว้แต่เราขาดสติที่จะรู้เท่าทันและปล่อยวางมันออกไปก่อนนอน ทำใจให้ว่างคืออะไร การทำใจให้ว่างก่อนนอนไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่คิดอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยแต่มันคือการวางสิ่งที่เราแบกรับมาตลอดวันลงชั่วคราวดุจดั่งการถอดเสื้อผ้าถอดเครื่องประดับออกก่อนเข้านอนให้ใจได้พักได้เป็นอิสระจากภาระต่างๆนี่คือแนวทางที่เราจะทำใจให้ว่างก่อนนอนได้ 1. วางเรื่องราวในวันนี้ไว้ชั่วคราวไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะดีหรือร้ายสำเร็จหรือผิดหวังลองหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกยาวๆพร้อมกับผ่อนคลายความรู้สึกทั้งหมดที่ติดค้างอยู่ปล่อยให้มันลอยผ่านไปเหมือนก้อนเมฆไม่ต้องยึดไว้ไม่ต้องคิดวนซ้ำจบแล้วในวันนี้ 2. วางความกังวลถึงวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นเรื่องของอนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเราสามารถวางแผนได้แต่ไม่ควรจมอยู่กับความกังวลจนเกินไปลองหายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกยาวๆบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่วันนี้ขอพักผ่อน 3. อยู่กับลมหายใจในปัจจุบัน เมื่อใจเริ่มคิดฟุ้งซ่านให้ดึงสติกลับมาอยู่กับลมหายใจของเราสัมผัสถึงลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกหรือหน้าท้องที่ขยับขึ้นลงลมหายใจคือสมอเรือที่จะช่วยยึดใจเราไว้กับปัจจุบันทำให้ใจสงบและผ่อนคลายการจดจ่ออยู่กับลมหายใจอย่างเดียวไปเรื่อยๆจะช่วยให้จิตใจเข้าสู่สภาวะที่ว่างและสงบ 4. ใช้เมตตาปิดท้ายวันก่อนนอนลองแผ่เมตตาให้ตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจขอให้ทุกสรรพสัตว์จงเป็นสุขสุขเถิดการแผ่เมตตาจะช่วยชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ลดความขุ่นมัวและสร้างความรู้สึกสงบสุขภายใน ผลลัพธ์ของการทำใจให้ว่าง เมื่อเราสามารถทำใจให้ว่างได้ก่อนนอนเราจะสัมผัสได้ถึง การนอนหลับที่ลึกซึ้งและมีคุณภาพร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ความสงบในจิตใจ ลดความเครียดความกังวลและความฟุ้งซ่านทำให้ใจเบาสบาย ปัญญาที่แจ่มใสขึ้น เมื่อจิตใจได้พักผ่อนอย่างเพียงพอปัญญาก็จะแจ่มใสขึ้นสามารถแก้ไขปัญหาและมองเห็นหนทางออกในวันต่อไปได้ดีขึ้นขอให้ทุกท่านได้ลองฝึกทำใจให้ว่าง ดูนะคะ